เคล็ดลับสุขภาพกับโรงพยาบาลธนบุรี สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของคนรักสุขภาพในรายการเคล็ดลับสุขภาพกับโรงพยาบาลธนบุรีครับ ในคราวก่อนเราได้พูดถึงการปฐมพยาบาล และการวินิจฉัยของการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬา และครั้งนี้ครับเราจะมารู้จักเกี่ยวกับวิธีการรักษากันครับ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปพบกับนายแพทย์ชนินทร์ล่ำซำศัลยแพทย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรีเดี๋ยวไปพบกันเลยครับ สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับ
ครับจากการเล่นกีฬาและถ้าได้รับอาการบาดเจ็บถึงขั้นหนักๆถึงต้องผ่าตัดนะครับคุณหมอมีกรณีใดบ้างครับ
ครับลักษณะการผ่าตัดก็จะเป็นการไปต่อไปตัดหรือว่าไปสร้างขึ้นใหม่ ผมยกอย่างเช่น การไปต่อเช่นกระดูกหัก นะครับ เราก็ไปช่วยธรรมชาตินะครับ กระดูกหักเนี่ยมันซ่อมได้ตัวมันเอง แต่ที่เราผ่าตัดเพื่อไปจัดแนวกระดูกให้เข้าที่และยึดตรึงให้เหมาะสมให้ได้แนว แล้วก็ให้ร่างกายมันซ่อมสร้างได้เหมาะสมก็คือเป็นการต่อเป็นการผ่าตัด นะครับ การไปตัดก็เช่น เนื้อเยื่ออย่างหมอนรองกระดูกในข้อเข่าซึ่งฉีกขาดละ แล้วธรรมชาติมันซ่อมอย่างไรก็ไม่ติด ถ้าทิ้งไว้เศษหมอนรองกระดูกจะไปขัดอยู่ในข้อนะครับ การผ่าตัดก็คือเป็นการไปตัดออกมานะครับ หรือเป็นการสร้างขึ้นใหม่ เช่นเอ็นขาดในบางตำแหน่งนะครับ ซึ่งซ่อมร่างธรรมชาติไม่สามารถจะ ต่อกันได้เองนะฮะ แล้วเราต่อเนี่ยมันก็จะยืดหย่อน เราจะต้องหาเนื้อเยื่อที่อื่นมาสร้างเอ็นอันนั้นขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นหัวใจการผ่าตัดก็มีเรื่องการต่อการตัดหรือเป็นการสร้างเนื้อเยื่อนั้นขึ้นมาใหม่ อันนี้คือวิธีการผ่าตัดขึ้นอยู่กับเนื้อเยื่อเป็นอะไรว่าเป็นกระดูกเป็นเอ็นเป็นกล้ามเนื้อนะเป็นหมอนรองกระดูกก็จะใช้ แต่ถ้ากรณีนะว่าร่างกายธรรมชาตินั้นสามารถจะซ่อมสร้างด้วยตัวเองได้ได้ผลดีก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดครับ ในการผ่าตัดด้วยกล้องก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ กล้องก็เป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่ง ซึ่งทำให้มีขนาดเล็กแทนที่เราจะต้องเปิดเนื้อเยื่อใหญ่โตเพื่อจะเข้าไปหาพยาธิสภาพ เราสามารถจะเจาะช่องที่เล็กแล้วใช้กล้องเนี่ยเป็นตาของเราเข้าไปมองได้ นี่คืออุปกรณ์การใช้กล้อง
ครับ
ซึ่งได้นำมาประยุกต์ใช้ในการผ่าตัดของข้อ เช่นอย่างที่ข้อเข่า เราใช้กล้องเข้าไปส่องเห็นหมอนรองกระดูกฉีก และใช้อุปกรณ์ที่ขนาดเล็กพอๆกับตะเกียบ เข้าไปหยิบจับนะฮะไปต่อหรือว่าไปเย็บซ่อมได้นะครับ หรือว่าเอ็นขาดก็ได้
ครับ
การใช้กล้องเนี่ยก็มีข้อดีคือว่าทำให้เนื้อเยื่อนั้นชอกช้ำน้อย ในหลักการยังเหมือนเดิม แต่ว่าการที่ชอกช้ำน้อยก็ทำให้การฟื้นฟูกลับมาทำได้เร็ว คนไข้ก็ฟื้นตัวเร็วกัน ความเจ็บปวดหลังผ่าตัดก็น้อยกว่าที่จะต้องมีบาดแผลที่บาดเจ็บมากขึ้นใหญ่โตนะครับ อันนั้นคือประโยชน์ของการใช้กล้องช่วยในการผ่าตัดครับ
ครับและในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วผมทศและคุณหมอต้องขอลาไปก่อนพบกับรายการเคล็ดลับสุขภาพกับโรงพยาบาลธนบุรีในครั้งต่อไปสวัสดีครับ ด้วยความห่วงใยจากศูนย์กระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี 024120020